เพราะฉะนั้นการที่เราบูชาพระองค์ไม่ได้ทำให้พระองค์มีเกียรติเพิ่มขึ้นเป็นพระพุทธเจ้ายิ่งกว่าพระพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไม่เลยแต่การที่เราบูชาพระองค์เป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมีของพวกเราเท่านั้นแหละเพราะสิ่งที่เราทำแก่พระองค์นั่นแหละคือสมบัติของเราอย่าไปคิดว่าโอ้เดี๋ยวพระพุทธเจ้าจะได้ดีแต่เพียงพระองค์เดียวบอกไม่ใช่อย่างนั้นหรอกสิ่งที่เราทำนั่นแหละคือสมบัติของเราแล้วก็ สิ่งใดที่เราทำเพื่อพระพุทธเจ้าสิ่งเหล่านั้นสะท้อนกลับมาหาเราเป็นล้านเท่าเป็นหลายๆพันล้านเท่าหมื่นล้านเท่าแสนล้านเท่าหรือว่าเรียกว่าสะท้อนกลับมาหาตัวหาประมาณไม่ได้เพราะการปฏิบัติของเราทั้งหลายปฏิบัติบูชาด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจด้วยการระลึกถึงคุณของพระองค์เป็นต้นนั่นแหละที่จะนำพวกเราให้พ้นจากอบายทุคติวินิบาตและนรกเพราะเราก็ต้องมาคิดดูว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่ทำไมมันจึงปิดนรกได้หลอกตัวเองหรือเปล่าอันนี้ต้องพยายามสอบถามตัวเองให้มันดีๆนะว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยอธิบายได้ไหมว่าทำไมมันปิดนรกเราต้องชี้แจงได้ถ้าอธิบายไม่ได้แสดงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันผิดอย่างเดียว ทำไมก็เพราะหลอกตัวเองไปวันๆหนึ่งเท่านั้นเองเพราะว่าอย่างที่เรียกว่าผู้ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์หรือว่าผู้ที่กำหนดปัจจัยได้จริงจะไม่สงสัยในพระพุทธคุณ ไม่สงสัยในพระธรรมคุณไม่สงสัยในพระสังฆคุณเราก็ต้องมาคิดดูเอ๊ะถ้าเรากำหนดปัจจัยได้ทำไมจึงไม่สงสัยในพระพุทธเจ้าถ้ากำหนดปัจจัยได้ทำไมไม่สงสัยในอดีตทำไมไม่สงสัยในอนาคตทำไมไม่สงสัยทั้งอดีตอนาคตทำไมไม่สงสัยในอธิศีลเลยทำไมไม่สงสัยในอธิจิตทำไมไม่สงสัยในอธิปัญญาไม่สงสัยในสิกขาไม่สงสัยในปฏิจจสมุปบาทไม่สงสัยในกรรมและผลของกรรมคุณสมบัติเบื้องต้นของคนที่ปิดอบายได้หนึ่งชาติน่ะต้องมีอย่างนี้คือไม่หลอกตัวเองเลยและเข้าใจด้วยว่าอะไรเป็นอะไรพอรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนั่นแหละเขาจึงปกปิดอบายทุกขติวินิบาตได้เพราะฉะนั้นความเข้าใจนี้จึงสำคัญที่สุดการเจริญปัญญาไม่ใช่หลอกตัวเองมีแต่สว่างขึ้นมีแต่เข้าใจมากขึ้นมีแต่ปรุโปร่งมากขึ้นมีแต่โล่งใจมากขึ้นแม้เดินอยู่ในความมืดมานานสว่างขึ้นสักทีเริ่มเห็นดีเห็นชั่วอาศัยแสงสว่างมาจากพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเริ่มรู้เริ่มเห็นว่าวิธีการใช้ชีวิตเพื่อพ้นอบายทุกขติวินิบาตนรกนั้นเป็นอย่างไร เพราะเราเนี่ยเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าไม่ใช่ให้พระพุทธเจ้ามาปฏิบัติตามเราเนี่ยนะไม่มีหรอกเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าน่าจะเทศอย่างนี้นะน่าจะตรัสอย่างนั้นเอ๊ะใครเป็นสาวกใครก็ไม่รู้เนี่ยใครเป็นใครเป็นใครก็ไม่เข้าใจแล้วกันเนี่ยพระพุทธเจ้าน่าจะอย่างนั้นพระองค์น่าจะอย่างนี้ในที่สุดแต่งตัวให้แต่แม้แต่พระพุทธเจ้าว่างั้นจัดแจงแม้แต่พระพุทธเจ้าอันนั้นไม่ถูกต้องงั้นเราก็ต้องไปทำความเข้าใจให้ดีๆว่า พระองค์แนะอะไรพระองค์สอนอะไรพระองค์ต้องการบอกอะไรเราแล้วเราทำอย่างที่พระองค์บอกอยู่หรือเป็นไปตามพุทธประสงค์อยู่หรืออันนี้เราต้องถามตัวเองให้บ่อยๆเพราะเราต้องปรับกายวาจาใจไปตามทิศทางที่พระองค์ต้องการถ้าไม่เป็นไปตามนั้นไม่พ้นทุกข์หรอกเพราะทางเพื่อความพ้นทุกข์มีทางเดียวเท่านั้นแหละตามที่พระองค์สอนถ้ามีทางอื่นจริงแล้วพระองค์ไม่บอก พระองค์ก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้าจริง พระองค์ก็ไม่ได้กรุณาต่อสัตว์จริงแต่นี้พระองค์ใคร่ครวญทบทวนเบ็ดเสร็จครบถ้วนกระบวนความแล้วคิดแล้วสั่งสมบุญบารมีมาเต็มที่แล้ววิจัยมาครบถ้วนสมบูรณ์แล้วพระองค์ก็ตรัสรู้แล้วบัดนี้ก็มาช่วยให้ผู้อื่นตรัสรู้ตามเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาค่อยๆคิดตามพระองค์ท่านว่าพระองค์บอกยังไงพระองค์ต้องการบอกอะไรเราเราทำตามได้อย่างที่พระองค์อยู่หรือคือพยายามตรวจกับพระองค์อยู่ตลอดเวลาให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้เพราะฉะนั้นผู้ที่ศึกษาพระธรรมคำสอนได้ดีเนี่ยนะจะต้องเทียบเคียงกับคำสอนอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่เราทำเป็นไปตามคำสอนไหมการใช้ชีวิตของเราเป็นไปตามคำสอนไหมทั้งกายวาจาใจของเราเป็นไปตามคำสอนไหมถ้าเป็นไปตามคำสอนก็บอกว่าพ้นทุกข์แน่ในอนาคตถ้าไม่เป็นไปตามคำสอนเดือดร้อนแน่ในอนาคตเพราะสิ่งใดที่จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่สัตว์ทั้งหลายพระองค์บอกสิ่งเหล่านั้นหมดแล้วถ้าขัดกับสิ่งที่พระองค์บอกก็แสดงว่าสิ่งนั้นเนี่ยมีทุกข์ในบ้านปลายเนี่ยนะ